สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับผม OverLose นะครับกับเกม Seven Knights 2 นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนครับมาลงดัน EXP ขั้นที่ 10 นะครับ เพราะว่าดัน EXP ขั้นที่ 10 นะครับ loop ที่เราเคยเห็นกันบ่อยๆ จะเป็น loop การโจมตีของระยะไกลถูกไหมครับ ก็ซึ่ง damage จริงๆอ่ะถ้าเราเอาตัว damage หลักของเราวิ่ง ก็จะขาด damage ไปสักนิดนึงใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้นะครับทุกคน ผมจะพาทุกคนครับ มาเล่นในการโจมตี loop ระยะประชิดครับ เพราะว่าตัวที่เราใช้วิ่งคือคารินนะครับ การที่เราใช้คารินวิ่ง ซึ่ง damage 3ตัวของเรา จะอัด damage ได้อย่างเต็มเปี่ยมเลยนะครับ เพราะว่ายังไงก็ คือไม่มีใครหรอกครับ ส่วนมากเลย จะไม่ทำคารินเป็นสายโจมตีแน่นอน อย่างน้อยก็ใส่เซตเลือด เซต cooldown ถูกไหมครับ การที่เราเอาคารินวิ่งครับ เราจะทำ damage ได้ดีกว่า การที่เราเอาตัว damage วิ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าทีมที่ผมใช้คือทีมอะไรนะครับ ทีมที่ผมใช้ในด่าน EXP ระดับ 10 นะครับ จะเป็นคารินครับ ลาเชลครับ แล้วก็เซอินครับ แล้วก็เฉิงเฉิงครับสำหรับใครที่มีตัว damage เดี่ยวดีๆกว่านี้ก็ใช้ตัว damage เดี่ยวของคุณได้เลยครับ เพราะว่าตอนนี้ทีมผมมี damage เดี่ยวแค่นี้ครับ แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนได้เห็นนะครับสำหรับ loop นะครับในการตีดัน EXP ครับ ที่เป็น loop ระยะประชิดนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากเราเข้ามานะครับ loop ระยะประชิดเล่นง่ายๆเลยครับ เอาคารินวิ่งครับ วิ่งห่างๆบอสเลยครับ วิ่งยาวๆเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วก็หลบเข้าวงในครับ เพราะว่าบอสจะใช้ skill ไกล แล้วหลังจากนั้นบอสโดดมาใช่ไหมครับแล้วบอสเขาก็จะใช้ skill ลมบ้าหมู ให้เราพาตัวประชิดออกมานะครับ แล้วเราก็วิ่งวนรอบไปเรื่อยๆครับ บอสเขาจะใช้ skill ไกลอีกครั้งครับ แล้วเราก็วิ่งออก เนี่ยครับ loop บอสมีแค่นี้เลยจริงๆครับ หลังจากนั้นใช้ skill ลมบ้าหมูแล้วเราก็วิ่งออก แล้วก็ปล่อยไปตีเหมือนเดิมครับ ง่ายใช่ไหมครับ เพราะว่าเอาง่ายๆคือเราแทบจะไม่โดนตีด้วยครับ ถูกไหมเนี่ยเห็นไหมครับ ผมแทบจะไม่โดนตีเลยครับทุกคน เห็นไหมเป็น loop ที่ง่ายใช่ไหม เราก็แค่วิ่งครับ วิ่งวิ่งแล้วให้ตัว damage ทำ damage ไปครับ ง่ายใช่ไหมฮะผมว่าง่ายแหละ โอ้ถ้าใครว่ายากนะ ผมก็ ไม่รู้แล้วอ่ะ ผมว่าอีก loop หนึ่งยากกว่านะครับ เพราะว่าต้องนับจังหวะของจังหวะ1-2ด้วยนะ จังหวะที่บอสเขาจะกระโดด skill เนี้ยครับ โดยใช้ loop แรกนะครับ อันนี้นะ เห็นไหม ง่ายไหม เราก็วิ่งไปเรื่อยๆครับวิ่งวิ่งวิ่งวนไปเลยฮะพอใช้ skill ใหญ่ แล้วเราก็หลบ เห็นไหมครับทุกคน ง่ายไหม ผมว่า loop นี้ครับเป็น loop ที่ง่ายมากสำหรับใครที่ยังไม่ได้ผ่าน ลองใช้ loop นี้ดูนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สั้นมากๆนะครับ เพราะว่าบอสด่าน EP เป็นบอสด่านที่ง่ายที่สุดแล้วครับ ผมว่าทุกคนน่าจะผ่านได้นะครับ หลังจากผ่านแล้วเราจะมี EXP ในการอัพตัวละครได้สบายๆเลยนะครับ และการที่มีขวด EXP เยอะๆ เราสามารถปั้นแคปรวมได้ เพราะว่าเราสามารถเอาขวด EXP นะครับ ไปอัพตัวละครที่เราไม่ได้ใช้ได้ด้วยครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับการลงนะครับด่าน EXP โดยใช้ตัวระยะประชิด ตัวที่หนีคารินตัวเดียวครับ แทบจะไม่โดนตีเลยใช่ไหมฮะ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับ ช่วยกดไลค์ครับ กด Subscribe ครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่อง OverLose ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันต่อไปนะครับ ในคลิปข้างหน้านะครับ คลิปหน้านะครับ ผมจะทำเป็นคลิปเกี่ยวกับการลงบัตรเขียวครับ ระดับยาก ก็แผนที่เขียวระดับยากนั่นเองครับ วิธี auto ด้วยนะครับ ใครที่อยากรับชมก็สามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ